ถูกมาพร้อมแล้วมาออกแล้ว ขณะนี้เจ้าสแตมเป็นตัวนำ ยากุซ่าเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ยากุซ่าเป็นตัวนำ ฮอลลีวูดสตาร์เป็นตัวที่สองเจ้าสแตมที่สาม เอ็กซ์เพรสเวย์ที่ที่โค้ที่ป้ายแปด ยากุซ่าเป็นตัวนำ ฮอลลีวูดสตาร์เป็นตัวที่สอง เอ็กซ์เพรสเวย์สองที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด ยากุซ่าเป็นตัวนำอยู่เอ็กซ์เพรสเวย์สองเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สองฮอลลีวูดสตาร์ที่สามโคมดี้ที่สี่เจ้าสแตมที่ห้า ที่ป้ายออกจะออกทางตรงยากุซ่ายังเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเอ็กซ์เพรสเวย์สอง ผ่านไปเป็นฮอลลีวูดสตาร์และเลิศลอย ขณะนี้ยากุซ่าเป็นตัวนำ เอ็กซ์เพรสเวย์สองเป็นตัวที่สอง เลิศลอยเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามฮอลลีวูดสตาร์ที่สี่โทมาดี้ที่ห้า